ฟังก์ชัน Fila Smartwatch รุ่น SW หกห้า ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูนะคะ มาดูที่อันแรกเลยค่ะ อันแรกนะคะ เป็นโหมดบันทึกกิจกรรมค่ะ ก็จะบันทึกกิจกรรมระหว่างวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวเดินนะคะจำนวนกิโลแคลอรี่ หรือว่าเราออกกำลังกายอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะบันทึกระหว่างวันไว้ให้เราตรงนี้ด้วยค่ะนะคะ เป็นบันทึกการนอนหลับ เรานอนหลับไปกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วรู้สึกตัวกลางดึกหรือเปล่านะคะ ก็จะบันทึกไว้ให้เราค่ะ
โหมดนอนหลับจะใช้เวลาเรียนรู้การเคลื่อนไหวระหว่างนอนประมาณ สามถึงสี่ วัน ก่อนนอนแนะนำเปิดโหมดห้ามรบกวนก่อนเพื่อไม่ให้แจ้งเตือนดังนะคะ
ฟังก์ชันต่อมานะคะ วัดอัตราการเต้นหัวใจนะคะ ก็จะต้องใส่บนแขนก่อน กดเข้ามาแล้วนะคะ ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะทำการวัดให้เราเลยค่ะ แล้วก็จะบอกด้วยนะคะว่า อัตราการเต้นหัวใจของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างก็จะบอกตรงนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ฟังก์ชันโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถดูประวัติการโทรได้ กดโทรออกได้จากตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะดูจากรายชื่อที่เราบันทึกไว้และโทรออกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ ฟังก์ชันออกกำลังกายค่ะ มีหมวดกีฬามากกว่า หนึ่งร้อย ประเภทเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ตามประเภทของเราที่เราต้องการได้เลย และสามารถกดบวกเพิ่มได้จากตรงนี้เลยนะคะ มาดูที่ประเภท แล้วก็กดเข้าไปบวกเพิ่มได้เลยค่ะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ คือบันทึกออกกำลังกายค่ะ ก็จะบันทึกประวัติไว้ที่นี่นะคะ ต่อมานะคะ วัดความดันโลหิต อันนี้ก็จะต้องใส่บนแขนเหมือนกันนะคะ ก็จะทำการวัดให้เราสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะบอกด้วยค่ะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ ยังดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็จะบันทึกประวัติให้เราถึงเจ็ดวันเลยค่ะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ วัดออกซิเจนในเลือดก็จะต้องใส่บนแขนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาวัดสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกเหมือนกันค่ะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ แล้วก็จะบันทึกเจ็ดวันล่าสุดของเราไว้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฟังก์ชันวัดความเครียดค่ะ อันนี้ก็จะต้องใส่บนแขนเหมือนกันนะคะ และตัวฟังก์ชันก็จะทำการวัดให้เรา ซึ่งก็จะบันทึกไว้ให้เราด้วยนะคะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ เราก็สามารถดูได้เลย ต่อมานะคะ เป็นฟังก์ชันสภาพอากาศค่ะ ก็จะบอกสภาพอากาศตอนนั้นนะคะ แล้วก็อุณหภูมิตอนนั้น แล้วก็สัปดาห์นั้นๆไว้ให้เราด้วยค่ะ ค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือกล่องข้อความที่แจ้งเตือนเข้ามาค่ะ ฟังก์ชันถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถกดถ่ายได้จากตรงนี้เลย ฟังก์ชันต่อมานะคะ เล่นเพลงแล้วเปิดเพลงที่ตัวมือถือนะคะ แล้วก็สามารถมาควบคุมได้จากตัวฟังก์ชันนี้เลยค่ะ ก็สามารถกดเปลี่ยนเพลงนะคะ ปรับระดับเสียงได้จากตรงนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ฟังก์ชันผ่อนคลาย ก็จะเป็นการกำหนดลมหายใจของเรานะคะ แล้วก็เลือกเวลาจากนั้นนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะสั่นที่ข้อมือเรานะคะ ให้เราหายใจเข้าออกตามที่ฟังก์ชันนี้แจ้งเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็น เอ ไอ Voice หรือว่าผู้ช่วยของเรานะคะ เราสามารถสั่งการไปยังตัวมือถือได้เลย ฟังก์ชันนี้นะคะ นับถอยหลังเราก็เลือกเวลาที่เราต้องการหรือว่าจะกำหนดเองก็ได้นะคะ แล้วก็กดเริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ ฟังก์ชันต่อมานาฬิกาปลุกนะคะ ก็เพิ่มเวลาได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะคือจับเวลาเราก็สามารถกดเริ่มนะคะ จับเวลาได้เลยค่ะ Function ต่อมานะคะ เตือนประจำเดือนจะต้องตั้งค่าที่ตัวแอปก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เวลาโลกนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ Function ต่อมานะคะ ตามหาโทรศัพท์ แล้วแตะหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะส่งการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์เราค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นเครื่องคิดเลขทั่วไปค่ะ สามารถกดบวกเลขได้เลยนะคะ และ Function สุดท้ายนะคะ คือเล่นเกมค่ะ มีให้ถึงสองเกมเลยนะคะ เป็นเกมแก้เครียดนะคะ สามารถเล่นได้เลยค่ะ นี่ก็เป็น Function ทั้งหมดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ